หาปลาฉลามก่อนไอ้เหี้ยปลาฉลามที่ไหนวะ
ปล่อยดิ
เอ้ย ปั๊มได้ กระจอก กระจอก ว่าเปล่าเหรอ
กระเป๋าสี่สามศูนย์ ถ้าเขามาตีตอนถ่ายข้าวในเหี้ยโคตรฮาเลย
มาแล้วมาแล้ว
เขาอ้อมอ่ะเขาล้อมอ่ะ
ไอ้นิวมานี่
แต่ไม่อยู่วะ ไอ้เหี้ย
ก็เล่นเท่าที่มี
โคตรป๋องแปงเลยเฮีย
ตรงนั้นเดินนะ
เออก็ก็ปล่อยให้เขาวิ่งมา
ไปไหนกันวะหน้า
สองคนนั้น
ปล่อยเขาเล่นเนินไว้อย่างนั้นอ่ะ ลงจากรถยังไม่มีแรงเดินเลยเฮียยังล้มอยู่เลยเฮียนั่นน่ะ
มาถึงที่เลยยังจะไม่มาอีกเหรอยังจะไม่มาเล่นยังจะดึงอีกเหรอ
ไม่งั้นเก็บข้าวต่อจริงนะไม่งั้นเก็บข้าวต่อจริง
ตัวหลุดเหรอ
เฮ้ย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 นิวนิวนิว
นิวอย่าเปรี้ยวเกินไป
เออเออนั่น เอาเอาเก็บข้าวต่อ
แล้วขวาเข้าแล้วขวาเข้าแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
นิวแม่งโดนบูท
เชี่ยอยู่ไหนกันวะ
แล้วเปิดซัดเจอแล้วอะไร
เอาตรงกลางหน่อยเอาตรงกลางหน่อย
เข้ามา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 
เฮ้ยรอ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 ดีกว่า เชี่ย หาปลาฉลามก่อนไอ้เหี้ยปลาฉลามที่ไหนวะ
ปล่อยดิ
เอ้ย ปั๊มได้ กระจอก กระจอก ไอ้เหี้ยอยู่ในตัวลืมใส่
ที่ไป
กับกูปะล่ะมา หนึ่ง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  ไอ้กระจอก ไอ้กระจอกไอ้กระจอกไอ้กระจอก มาดิมาดิ ปากฉลามเหรอ มาดิสู้กูได้ปะ ไอ้กระจอกกระจอกอุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูกระจอก เชี่ยไม่ได้ปั๊มเรา เฮ้ยสู้ได้เนี่ย ทำเป็นเล่น ชุบชุบชุบก่อนชุบก่อน ชุบก่อนชุบ
จานเอาดิจานจะชุบจะชุบ
ชุบไปเล้ง เล้งชุบไปเล้งชุบไปเล้งชุบไป
ชุบเพื่อนหน่อยเฮ้ย
แต่แต่เอานู่นแต่ตัวนู้นแต่ตัวนู้นอันนี้กูขอ เป็นที่อะไรติดกระโดดเป็นกบเหรอเป็นกบเหรอไอ้เหี้ยโง่
พี่อ้นเดี๋ยวผมฝาก
โง่
ให้หน่อยปัดให้หน่อย
ว่า จะปวดเก่งมึงอ่ะไอ้เหี้ย เอาแม่งดิ
อย่าอย่าอย่าปล่อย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 
เพลินๆนะฮะ เพลินๆทุกคน
ไอ้
ว่าจะแน่
พวกนี้คือของจริง
มีราคาไหมมีราคาไหม
มันมีราคาคำพูดอ่ะมันมีราคา
เออ
เดี๋ยวกูเอาพวกมึงแน่
อย่าอุ้มไอ้เหี้ยยังว่าจะแม่งไม่มีอาวุธ
มามามาอุ้มกูทีวะ อยากให้อุ้มจังเลย อุ้มหน่อย อุ้มหน่อย ต้องกดเคสนะ อย่างเงี้ย ใช่ คือถ้าเรา
อ่าโอเค
อ่ะอุ้ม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 มาดิ อุ้มกู อุ้มกู อุ้มกูหน่อย อุ้มกูหน่อย
อย่าเลยครับพูดมาก
อุ้มกูหน่อย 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 อุ้มกูหน่อย
เฮียสู้อยู่ไหนอะ
อุ้มกูหน่อยดิเฮีย พร้อมไหมพร้อมไหม เอาผมเหรอ เอาจริงเหรอ คือผมกระดิกเท้าไว้ดิ โทษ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 ไม่รู้ว่าไมค์มันสั่นนะ โทษทีฮะ ไม่อุ้มวะ ผมอยากให้เขาลองอุ้มดูนะ พรุ่งนี้เรามาเอาอีกทีหนึ่ง วันนี้ยังไงเราก็สู้ไม่ได้ถูกปะ <laughs> โอ้ย กะเพราดันอีกแล้วผม ใช่ <laughs> สู้ไม่ได้แต่เปิดก่อน